พรรคส้มโดนจวกแรง ปากตะโกนปราบเทา ตรวจไม่จริง แต่แฉเก่ง กรอกหูประชาชนทั้งประเทศว่าจะปราบเทา จะล้างทุนสกปรก แต่เอาเข้าจริง หลักฐานอยู่ไหน แจ้งความอยู่ไหน
ตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก คุณสองคนเนี่ยมีสถานะไม่ได้เป็นมีสถานภาพเป็นตาสีตาสาชาวบ้านร้านตลาดที่ไหนที่ออกมาพูดผ่านสื่อลอยๆ ได้ว่ามีนักการเมือง 7 คน อดีตนายกรัฐมนตรี 5-6 คนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ หรืออาชญากรรมออนไลน์ แต่พวกคุณมีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ทุกคำพูดของพวกคุณนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ พูดลือกันไป แต่มันต้องมีหลักฐานชัดเจน เพราะคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจเต็มที่ในการตรวจสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณรังสิมันต์โรมมีตำแหน่งเป็นถึงประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศของสภาผู้แทนราษฎร เมื่อสสพรรคประชาชนทั้งโรมและไอซ์รวมทั้งคุณโตโต้คุณวิโรจน์รวมทั้งคนอื่นๆ พูดมากๆเข้ามากเข้าออกสื่อทุกวันกรอกหูคนอื่นอยู่ทุกวัน แต่ไม่เปิดชื่อเปิดหลักฐานแบบโจ่งแจ้งคาตาสักทีก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่า แฉแต่ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดี มีโอกาสร่วมรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีแต่ก็ไม่เอา มีโอกาสปราบสสเทาทุนเทาโดยนั่งกระทรวงสำคัญอย่างมหาดไทย ยุติธรรมดีแต่ก็ไม่เอา แถมสามารถยื่นอภิปรายถอดถอนรัฐมนตรีคนใดก็ได้ แต่ก็ไม่ยื่น คุณไอซ์คุณโรมพรรคประชาชนกำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ยพรรคส้มเน้นการสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ใจซื่อมือสะอาดไม่เคยบริหารประเทศ จึงไม่เคยทำผิด
ในมือมีอำนาจระดับตรวจคนทั้งประเทศได้ แต่กลับใช้แค่โพสต์กับพูดออกใหม่ คนที่ตะโกนว่าไม่มีเทานั่นแหละ ที่มักจะเทาหนักสุด สุดท้ายก็เหลือแค่พรรคที่พูดเก่ง แต่ไม่กล้าสู้ของจริง